สวัสดีครับนะครับช่างโจบ้านสวนนภัสวรรณนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการถอด ลำโพงนะครับลำโพงบลูทูธนะครับ JBL นะครับ ก็ค่อนข้างจะถอดยากหน่อยนะครับ อันนี้จะมี ตัวนี้จะมีสลักนะครับ มาถอดด้านนี้ก่อนนะครับมีสลักแล้วก็งัดขึ้นนะครับ งัดขึ้น ก็ค่อยๆแงะโดยรอบนะครับ จะมีร่องให้งัดขึ้นนะครับ ก็สามารถดึงออกได้นะครับ ตัวนี้หัวท้ายจะดึงออกได้นะครับ มันจะมีสลักอยู่2ตัวนะครับ2ตัวจะเสียบเข้า รูนี้พอดีนะครับ อันนี้ด้านแรกก็เสร็จไปแล้วแล้วก็มีน็อต4ตัวนะครับมีรูน็อต4ตัว แล้วก็ถอดน็อต4ตัวได้เลยนะครับ ถอดน็อต4ตัวนะครับ ผมก็ใช้เวลา พิจารณาอยู่พอสมควรนะครับก่อนจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะ เห็นว่าบางท่านอาจจะ รูเสียบ ชาร์จนะครับหลุดนะครับ รูเสียบชาร์จหลุดแล้วก็อาจจะเข้าไปแก้ไขข้างในแต่ว่าไม่รู้วิธีถอดนะครับ ก็เลยมาแนะนำวิธีนะครับ ตัวนี้ก็จะติดถอด จะติด ตรงมือจับนิดนึงนะครับ มือจับแล้วก็จะแงะขึ้นนะ มีตะเข็บ แงะขึ้น จะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับ4ตัวตรงมือจับ ด้านหัวท้ายนะครับหัวท้ายตัวนี้จะมี รู2รูนะครับแล้วเป็นสลักนะครับเสียบ เข้านะครับ จะมีทั้ง2ด้านนะครับแต่ด้านหนึ่ง น่าจะหักไปแล้วนะครับ ก็ถอดน็อตออก4ตัวได้เลยนะครับ4ตัวเพราะ4ตัวนี้จะยึด ด้านข้างไว้ด้วยนะครับ ยึด ฝาประกบด้านข้างไว้ด้วยถ้าถอดชิ้นนี้ออกก็ จะหลุดเลยนะครับหลุด ด้านข้างจะหลุดออกนะครับ ด้านข้างต้องถอดน็อต4ตัวด้วยนะครับ4ตัวแล้วก็2ตัว ถึงจะหลุดออกมานะครับ อันนี้ก็สามารถแกะออกได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงโลโก้แล้วก็แผ่นซับนะครับ ก็สามารถถอดได้หรือว่าไม่ถอดก็ได้นะครับแล้วก็หลุดออกมาเองนะครับ แล้วก็มาถอดอีกด้านหนึ่งนะครับด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ จิ้มแล้วก็งัดขึ้นนะครับจะมีร่องตะเข็บ แล้วก็มี รูน็อต4ตัวเหมือนกันนะครับ ก็ถอดน็อต4ตัวได้เลยนะครับ ถอดน็อต4ตัว เวลางัดก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า จะทำให้แตกหักได้นะ ถอดน็อต4ตัวนะครับ พอ4ตัวแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะสามารถ ถอดผ้าหุ้มออกได้นะครับผ้าหุ้มลำโพง อันนี้ถอดได้แล้วนะครับ ด้านนี้เราก็จะมาถอดผ้าหุ้มนะครับ มาดูตรง รอยตะเข็บนะครับรอยตะเข็บด้านนี้นะ นี้ด้านหน้าจะเป็น หงายขึ้นหงายท้องขึ้นนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับ รอยตะเข็บนะครับ ก็เอาไขควงแบน งัดขึ้นได้เลยนะครับ จะเป็นสลักกดไว้นะครับ กดด้านนี้2ตัวนะครับแล้วก็อีกด้านนี้อีก2ตัวนะครับ เป็นสลักเหมือนกันนะครับค่อยๆงัดขึ้นนะครับ จุดนี้จะไม่มีน็อตนะครับ เป็นสลัก อันนี้ก็ออกได้ทั้งสองข้างแล้วนะครับ จะเป็นผ้าหุ้มนะครับ ด้านนู้นก็จะถอดง่ายนะครับเพราะว่า มีรอยออกแล้วนะครับ ถอดผ้าหุ้มออกแล้วก็จะมี น็อตนะครับน็อต 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9ตัวนะครับ9ตัวก็สามารถ ถอดน็อตออกได้เลยนะครับ9ตัว ก็จะมีรูหนึ่งนะครับที่สายเพ บังอยู่นะครับ สีขาวนะครับ สีขาว อันนี้ผม ถอดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ถอดไปรอบหนึ่งก็ใช้เวลาพิจารณา พอสมควรนะครับ ก็เลย ทำคลิปขึ้นมานะครับ เพื่อว่า พี่ๆเพื่อนๆน้องๆจะ ถอดเองนะครับ อาการนี้ก็คือ สายชาร์จนะครับสายชาร์จหลุดนะครับแจ็คสายชาร์จหลุดนะครับ สายชาร์จหลุดชาร์จไม่ได้นะครับหลุดเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้ก็ถอดน็อตครบทุกตัวแล้วก็สามารถ แกะออกได้นะครับ อันนี้น่าจะติดอีกนิดนึงนะครับ ใช้เวลานิดนึง แล้วก็ เวลาประกอบก็ถ่ายวิดีโอไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมจะไม่ได้ประกอบนะครับผมแค่ วิธีถอดนะครับ วิธีถอดก็จะประมาณนี้นะครับ ถอดออกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จก็จะน่าจะอยู่ตรงแผงวงจรนะครับแผงวงจร ก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับนะครับ สวัสดีครับนะครับ